นั่นเสียบ
ประมาณนั้นแหละ หลวงตาก็อิ่มเป็น <laughs> อิ่มล่มเลย <laughs> เห็นไหมโอเคต่อไหม นั่นแหละ ประมาณนี้คือรู้ตัวไม่ใช่ตัวรู้ สิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเป็นตัวรู้ แต่ขณะนี้มันเพิ่งรู้ตัวเพิ่งเจอเพิ่งเห็นเพิ่งขณะนี้อันนั้นแหละคือรู้ตัว โอ้รู้ตัวว่า มันสายแล้วนะรู้ตัวว่า มันอะไรประมาณนี้แหละ รู้ตัวว่ามันเกือบไปแล้วอะไรประมาณนี้ เกือบพลาดแล้วนะเกือบเราเบรกไม่ทันอะไรประมาณนี้คือขับรถนี่คือเกือบชนกับอะไรนี่คือมันรู้ตัวทันทีว่าอุ๊ย นั่นแหละคือการรู้ตัวขณะไม่ละมันต้องตามขณะของปัจจัย ทุกอย่าง เนาะ ยังไม่มีคำถามเนาะ
ยังครับ
นั่นแหละ คือรู้ตัวดีกว่าตัวรู้ ทำอะไรก็ตามเราฝึกอินทรีย์ อยู่กับลมนี้ก็ต้องอาศัยอินทรีย์ ไม่งั้นไม่อยู่หรอกมันอยู่ไม่เกิน3 วิแล้วมันก็ไปแล้วอยู่กับลม คือจะตั้งมั่นไม่เกินนาทีหนึ่ง60 วินี่คือเก่งแล้วนะถ้าอยู่กับลมสังเกตลมให้ตลอดนี่คือตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ลองสังเกตสัก2 นาที3 นาทีนี่ได้นี่ก็ทำเป็นนิสัยทำซ้ำๆนี่ก็คือมีประมาณอยู่ดีคือดีขึ้นรู้ตัวจะเร็วขึ้นจะรู้ตัวเร็วขึ้นไม่ใช่ว่าเอาสัญญามา อันนั้นคือตัวรู้สัญญาก็ตัวรู้ สังขารก็ตัวรู้และประสบการณ์ก็ตัวรู้ มันรู้แล้วนี่จริงไหมล่ะ มันถึงบัง รู้ตัว ตัวรู้มันจะบัง ตัวรู้มันจะบังรู้ตัว โอ้ยรายละเอียดมันอื่นๆอีกเยอะแยะแต่เรานั่ง หรือนอนก็ตามยืนก็ตามเดินก็ตามให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ตัวเข้าไว้ มันจะมีประโยชน์ต่อใจนั่นแหละเราสะสมอริยทรัพย์ภายใน ที่จะติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งก็สิ่งนี้แหละ เป็นอริยทรัพย์มันเป็นกุศล เราถึงฝึกหัดขัดเกลากันจริงไหมล่ะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำให้เราล่ะอาศัยเราไว้ก่อนจริงๆแล้วทำมันก็ไม่ใช่เราหรอกมันมีความเพียรของมันเพียรไม่ใช่เรา เพียรด้วยสติเพียรด้วยขันตินู่นไม่ใช่เราเพียรทีนี้มันจะตัดขาดออกจากตัวเราไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีเราเราไม่ติดดีไม่ติดชั่วแล้วเพราะว่าไม่มีเรา ที่ทำกันมันมีแต่เราทำมันก็เลยอัตตามันก็เลยเพิ่ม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 มันการสำคัญตน ถ้าเราทำแล้วมันเป็นการสำคัญตนถ้ายกเว้นไม่มีเราแล้วแล้วเราจะสำคัญอะไร เพราะไม่มีตนมันจะสำคัญตนได้ไหมแค่รู้ตัวเฉยๆรู้สึกตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวซ้ำๆเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยอุปนิสัยปัจจโยรู้ตัวเป็นเหตุเหตุของการรู้ตัวนั่น ไม่ใช่จำมา เราก็ไม่ได้จำมาใช่ไหมล่ะแค่ขณะนี้ไม่รู้อนาคตไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่เราขณะนี้รู้ตัว แต่ไม่ใช่ว่าจะรู้อนาคตทั้งหมด อดีตที่ผ่านไปก็ช่างมันมันแก้ไขไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรก็เป็นไปแล้วไงอะไรเกิดขึ้นก็เกิดไปแล้ว เราไม่ได้สนใจใช่ไหม สิ่งที่ผ่านไปใครจะไปกุมแก้ไขอยู่นั่นใช่ไหมล่ะไม่มีใครไปแก้หรอก คือ แก้ไขก็แก้ไขในขณะให้รู้ไม่รู้ตัวให้รู้ตัว มันใช้ตัวรู้แต่เราใช้ รู้ตัว ใครจะขังกว่ากันใครจะเนียนกว่ากัน เราทำซ้ำๆมันเป็นนิสัยอุปนิสัยปัจจโยนี่แหละ ตามขณะของมันไม่ใช่ว่าอนาคตเราคำนวณว่าต้องเป็นอย่างนั้นที่มาตรฐานมันเคยเป็นอันนั้นคือตัวรู้นะ มันต้องเป็นแบบนี้ สมมติว่าเราไปหาอะไรก็ตามมันตรงนี้แหละมันเคยมีเคยโน่นนี่นั่นอันนั้นคือตัวรู้นะ แต่ขณะมันไม่มีแล้วเอาขณะเอาความเป็นจริงในขณะมันไม่มีคือรู้ตัวว่ามันไม่มีแล้วเรากลับเถอะอะไรประมาณ พอเข้าใจยกตัวอย่างไว้ไม่พอเข้าใจนะครูบานั่นแหละประมาณ เราจะไปหาอะไรก็ตาม ที่ที่แล้วมามันเคยมีนั่นแหละตัวรู้ แต่ขณะนี้มันยังไม่มีก็รู้ตัวว่ามันไม่มีก็จบไง ไม่ได้สงสัยเลย สมมติว่าของเราครัวเราขาดอะไรปกติมันเคยมีนั่นแหละคือตัวรู้ แต่พอไปขณะไปเนี่ยไม่รู้มันหมดตั้งแต่ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่พอรู้ตัวว่ามันหมดแล้วเราถึงมันไม่ทันไงแต่รู้ตัวนี่ดีแล้วไม่ได้สงสัย พอรู้ตัวมันจะไม่สงสัย ถ้าเอาตัวรู้มันจะสงสัยมันจะคำนวณ ประมาณนั้น
มีคำถามจากคุณบอยครับ รบกวนหลวงตาช่วยแนะนำวิธีการทำสมาธิให้นานๆ แล้วความคิดไม่ฟุ้งทีครับ
คืออย่าไปเชื่อความคิดก็ได้นานแหละ ถ้าไปเชื่อความคิดนี่คือจะนั่งหรือจะนอนจะทำสมาธิคือทำได้ยากเพราะมันความคิดมันกวน ความคิดนี้กวนมากๆแล้วทีนี้มันไม่ได้นานก็เพราะความคิดถ้าระงับความคิดไม่เชื่อความคิดไม่เชื่ออารมณ์น่ะก็จะนั่งได้นานหรือจะทำอะไรคือสมาธิมันจะตั้งมั่นได้นาน เพราะตั้งมั่นไม่ได้นานก็เพราะว่ามันความคิดมันมากวนมันมารบกวน จริงไหมล่ะ ถ้าอยากทำสมาธิได้นานๆมันเป็นนิสัยได้อยู่ปกตินะ รู้ตัวเข้าไว้ <laughs> รู้ตัวบวกมันจะเป็นสมาธิ พอรู้ตัวแล้วเป็นสติแล้วสมาธิก็ต้องมีถ้ามีสติมันจะทำสมาธิได้นานถ้ามีสติไหมล่ะมันไม่เชื่อความคิดไม่ เชื่อในสังขารที่มันปรุงแต่งหรือว่า อาการโน่นนี่นั่นมากระทบจริงไหม รูปเสียงกลิ่นรสนี่แหละไม่มีอะไรหรอกมันมากระทบเราก็จะไม่เสียเวลาไปกับไอ้พวกนั้นไงเราก็จะรู้สึกตัวอยู่ตลอดอันนั้นแหละคือสมาธิก็จะตั้งมั่นได้นานแล้วรู้ตัวก็ได้นานแล้วมันเป็นทั้งสมาธิสตินั่นแหละคือปัญญาจะมีแน่นอน จิตเราก็มีพลังงานแน่นอนไม่สามารถที่จะไปยึดสเปสสปะได้มันก็ตั้งมั่นอยู่ในรู้ตัวนี่แหละ ไม่ใช่ว่ารู้ตัวก็สายซะแล้วนะ อันนั้น คืออดีตนั่นแหละก็ประมาณนั้น แต่ดีนะยังรู้ตัวอยู่ มันยัง ไม่สายถ้าอะไรก็ตามถ้าเรายังรู้ตัวอยู่มันไม่สายในการปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณ โอ้40 กว่านาทีแล้วเนี่ย รอคำถามนะบอย <laughs> รู้ตัวรู้ตัวนี่แหละเป็นสมาธิ เราสะสมสมาธิสะสมสติรู้ตัวมันเป็นสติแล้วตั้งมั่นมันก็เป็นสมาธิอยู่แล้ว มันจะทำสมาธิได้นาน เราสังเกตตัวเองเลย ว่าเพราะอะไรมันถึงสมาธิถึงไม่ได้นานเราทำสมาธิถึงไม่ได้นานก็ไอ้ความคิดนี่นะมัน แย่อยู่ตลอดสังเกตดีๆบ่อย สังเกตดีๆเลยว่าความคิดนี่เนี่ยเป็นบ่อนทำลายสมาธิความตั้งมั่น จริงไหม เหมือนที่ว่า คำว่าฌานมันไม่ชอบ เสียง เสียงดังเสียงโน้นเนี่ยเสียงอะไรก็ตามมันไม่ชอบมันอยาก เพ่งแช่อยู่ในอารมณ์เดียวแค่จ้อง เพ่งกสิณอยู่นั่นแหละ นั่นแหละคือมันไม่ชอบเสียงดังมันไม่ชอบเสียงอะไรก็ตาม ดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอะไรมัน ไม่ชอบแล้วมันเป็นทำลาย ฌานมัน ระบบของฌานมันไม่ชอบ เพราะเสียงก็เป็นข้าศึกของฌาน ไม่ใช่สมาธิธรรมดานะสมาธิมันเพ่งอยู่ตลอดนี่ก็คือเป็นฌาน ถ้าสมาธิทำได้นานก็มันรู้ตัวทั่วพร้อมมันรู้ตัวอยู่รู้ตัวมีสมาธิรู้ตัวอยู่ทั้งมีสมาธิทั้งรู้ตัวอยู่ตามขณะตามเหตุปัจจัยอันนั้นแหละคือสะสมสมาธิสติปัญญา มันเพิ่มนั่นแหละคือเรียกว่าเพิ่มอินทรีย์นี่แหละคืออินทรีย์ <coughs> เพราะศรัทธาไม่ต้องพูดถึงแล้วมันมีอยู่แล้วแต่ถ้ามีสติปัญญาเนี่ยศรัทธาไม่งมงายแน่นอน ศรัทธาพระพุทธศาสนาไม่งมงายแน่นอนแต่มันเสื่อมศรัทธานี่คือศรัทธา ศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่คนนั้นเสื่อมศรัทธาออกจากศาสนา ศาสนาก็ยังเหมือนเดิมยังปกติอยู่นะเห็นไหมพระสมัยนี้บวชนานๆแล้วก็ มันเสื่อมศรัทธา ใจมันก็เลยเสื่อมไปด้วยนะถ้าไม่เสื่อมศรัทธาใจก็ไม่เสื่อมใจคนไม่เสื่อมมันก็ใจคนก็คือศาสนาใจก็ ปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเจริญในพระพุทธศาสนาเจริญ รู้ตัวนี่แหละ คือเจริญสติที่แท้จริง
มีคำถามจากคุณสนธยาสิงหเทพครับ หลวงตาครับขอโอกาสครับ เราคิดตลอดว่ามันค้างคา คิดว่าหาเจอแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับสงสัยคือเก่าครับ
ความอยากไม่เคยจบสิ้นหรอกจริงไหม ตราบใดก็ตามถ้ามีความอยากความสงสัยก็ต้องมี จริงไหม ถ้าเราหยุดความอยากสนธยาอยากไม่อยากสงสัยก็หยุดความอยากสิ เพราะความอยากจะกลายเป็นความสงสัยทันทีเลย ประมาณนั้นถ้าหยุดความอยากแล้วงับความอยากได้นั่นแหละจะหยุดความสงสัยได้ ก็เหมือนที่ว่าความอยากมันหยุดไม่ได้ก็ คือเราอยากได้รถหรูๆขี่สักคันนี้คันละหลายๆล้านพอได้มาก็ยังอยากได้ต่ออยู่ จริงไหมนั่นแหละคือความอยากมันก็ไม่หยุดถ้าระงับความอยากความสงสัยก็จะไม่มี แม้แต่ความคิดก็ยังไม่จะไม่กังวลแล้ว เพราะมันระงับไอ้ตัวความอยากก่อนต้องอาศัยอินทรีย์ห้าพละห้าหรือว่า รู้ตัวการรู้ตัวนี้จะระงับความอยากได้อย่างสิ้นเชิงเลยแหละ ประมาณนี้จำไว้นะสนธยาจำไว้ ระงับความอยากซะ แล้วจะไม่สงสัย เพราะความอยากรู้นี่แหละมันสงสัยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ถึงความสงสัยมันไม่สิ้นสุดหรอก แต่ถ้าเราระงับความอยากความสงสัยจะสิ้นสุดลงไปเองของมัน ก็อัตโนมัติเหมือนกัน ประมาณนี้ เข้าใจเนาะ โอเคนะ 17 นาทีแล้วนะ 47 นาทีแล้วพอเศร้าแล้วเนาะ อยากเศร้าแล้ว พัดลมไม่ถึงพัดลมมันไปคนละแบบกัน <laughs> คนเทศกับคนเด้อหอนเป็นอยู่เด้ เนาะก็ประมาณนี้แหละก็ขอสาธุการทุกคนที่เข้ามาถามเข้ามาฟังไลฟ์ มันเป็นประโยชน์ต่อใจอยู่ ไม่ใช่ตัวรู้หรือรู้ตัวนี่รู้ตัวนี้สำคัญมากคือ ถ้าอยากออกจากทุกข์ได้เลยถ้าอยากหยุดความอยากได้เราต้องอาศัยรู้ตัว ก็ขอให้สำเร็จทำได้กันทุกคนเข้าถึงกระแสนี้กันทุกคนสาธุ คนเบิ่งแน่บ่อัน TikTok เขาคือบอก เขาคือแบน